<laughs> อย่าไปวิ่งตามรถเขาอีกนะควานแจ็คโอ้ยนั่นไงพูดยังไม่จบเลย โอ้ยเอา แม่หมวยแม่หมวยหมวยก็ร้องตามนะทุกคน โอ้ยอันนี้ก็ไปจิ๊กซอว์ เอาทำไม กินอ้อยกับแม่นะคะ จนแม่หมวยกินแต่ใบอ้อย แม่แม่ทำไมกินแต่ใบลูกแจงกินท่อนนะคะ แม่แม่เขาพากันกินใบอ้อยนะคะ ไหนไหนโรงเรียนขอหนูชิมของขลังหน่อยวันนี้มีดาวเรืองด้วยนะคะทุกคน <laughs> พี่เลนถึงก็เอาไปเก็บไว้เลยนะคะ ดูดูดูไปถูโอ้ย ถูตูดแม่หมวย กุหลาบของเรา เด็กคิดถึงแม่นะคะเมื่อเช้าแม่ไม่มา ก็เลยพามาหาตอนบ่ายกินนมทิพย์ไปอีกหนึ่งที นี่นะคะ แจงกินอ้อยกินท่อนอ้อยนะคะ กินนมทิพย์อยู่ อย่าเด้อค่ะ แม่หมวยสูงมากค่ะแม่หมวย เขาวาดรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหุ่นเล่าหุ้มกันแล้วก็มาอีกค่อยมาอีกนะแจง <laughs> อย่าไปวิ่งตามรถเขาอีกนะควานแจ็คโอ้ยนั่นไงพูดยังไม่จบเลย โอ้ย โอ้ยดูดูดู ดู ดูลิงเกาะรถสิ เอา จอดแจงบอกให้จอด แจงกระชากลงมาเลย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอา รถก็พาเล่นจริงๆเลยรถ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่หมวยแม่หมวยหมวยก็ร้องตามนะทุกคน โอ้ยอันนี้ก็ไปจิ๊กซอว์ เอ้าทำไม ทั้งแจงทั้งหมวยทั้งจิ๊กแล้วนะคะตอนนี้โอ้ย เอาเอาเอาดูแลให้ครบนะคะ โอ้ย ให้ป่านไปส่งไง เหนื่อยเนอะแจง